ครับสวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้นะครับเด้ออยู่บ้านแก้งครับมาเยี่ยมบ้าน เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็สิพา เข้าไปวัดบ้านแก้งมันจักหน่อยเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิมี อ่า ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่นาคครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปเยี่ยมไปชมเบิ่งครับ กับนี่ก็ป้ายหน้าวัดเพิ่นเด้อครับเด้อ อยู่วัดตลาดแก้ง เก้าสิบสี่หมู่หนึ่ง บ้านแก้งตำบลบ้านแก้งอำเภออาจสามารถจังหวัดเลยเฮาครับ ไปเดี๋ยวสิพาเข้าไปในวัดเบิ่งครับ นี่แหละครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ของบ้านนอกเฮานะครับเนาะอากาศสิเริ่มเย็นๆจักหน่อยครับตะเวนบ่ทันได้ขึ้น บรรยากาศสดชื่นสดชื่นตื่นมายามมื้อเช้าหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยง ปอดเลี้ยงร่างกาย สุขภาพแข็งแรงแต่เช้าแต่เช้าครับผม อ่ะ นี่ก็ประตูโค้งเขาวัดเพิ่น ซึ่งอยู่ในวัดเพิ่นนี่ก็มี กุฏิน้อยหลังน้อยหลังใหญ่ของเพิ่นนะครับเด้อ พระแต่ละองค์แต่ละ พระคุณเจ้าอันนี้ก็อยู่จำวัด คล้ายๆเป็น กุฏิ หลังน้อยๆเออ อันนี้ก็เป็น ระฆังน้อยเนาะครับเนาะแล้วเบิ่งเนาะสิแม่นล่ะครับ อยู่ในหมู่บ้านในวัดในวาของเพิ่น อันนี้ก็เป็น พระอุโบสถ หลัง ใหญ่เด้อครับเด้อเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุด ที่อยู่ในอำเภออาจสามารถของเฮาเลยครับเด้อ เป็นวัด เก่าแก่ซึ่งอันนี้ เมื่อตอนที่ ซึ่งผมเองอยู่นี่ ตอนปี ประมาณยี่สิบปีที่แล้วนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสิมหลังเก่าเนาะเพิ่นได้ รื้อลงคือรุ่นผมนี่ได้เป็น คนที่บวชรุ่นสุดท้ายของสิมหลังเก่า อันนี้ก็เพิ่นก็ได้เอาพระอุโบสถ สร้างขึ้นมาหลังใหม่ก็คือคล้ายๆว่า เฮ็ดเฮ็ดทับหลังเก่าไปเลยประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นว่าเป็นพระอุโบสถที่หลังที่ใหญ่ที่สุด ในอำเภออาจสามารถ ครับเพิ่นว่าในตอนนั้นนะ ครับนี่บริเวณวัดเพิ่นก็ออกสิกว้างขวางจักหน่อยครับ นี่ต้นไม้ต้นหยัง ครึ่งหน้าแล้งๆก็ใบก็สิเริ่มปลิเริ่มใบร่วงโรยจักหน่อยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นทางทิศตะวันออกของพระอุโบสถนะครับเด้อ ซึ่งอยู่ข้างๆนี่ก็มีกุฏิมีหอระฆังที่ต้นไม้เพิ่นบังอยู่เด้อครับเด้ออยู่ข้างนี้ ก็เป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่ง ของหมู่บ้านของเฮานะครับเนาะ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก ของโบสถ์ของวัดเพิ่น มันก็สิมี ท้าวเวสสุวรรณเด้อครับเด้อเป็นที่สักการะ สำหรับบางคนที่เพิ่นจังมาขอโชคขอลาภอิหยังของเพิ่นก็อยู่นี่เด้อครับเด้อ มาสักการะบูชามีคาถา คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะ ซึ่งที่หลายๆคนหลายๆท่านก็เคยมากราบมาขอโชคขอลาภนำเพิ่น ก็ สมความมุ่งมั่นปรารถนามั่งผิดหวังมั่งก็มีนะครับเด้ออันนั้นแล้วแต่ดวงแต่ โชคของไผของมันเนาะครับเนาะ ครับก็นี่เป็นอีก สถานที่เพิ่นหม่องหนึ่งครับ อันนี้ หลวงปู่นาคเด้อครับเด้อ หลวงปู่นาคที่เพิ่น ทุกๆปีใหม่วันที่หนึ่ง เพิ่นสิจัดพิธีรำบวงสรวงหลวงปู่นาคครับอยู่นี่ ซึ่งมีพิธีก็ค่อนข้างสิสวยงามเด้อครับเด้อเพิ่นมารำรำถวาย รำถวายเป็นพิธีบวงสรวง นี่หลวงปู่นาคครับมาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆกันครับ เพิ่นก็มี คาถาบูชา หลวงปู่นาคนะครับเด้อ หลวงปู่นาควัดตลาดแก้งว่าซั่นครับ เนี่ยตั้ง หม่องเพิ่นประดิษฐานอยู่นี่ก็ อยู่หน้าแม่น้ำเลยเด้อครับเด้อหลวงปู่นาคเพิ่นมักน้ำมักหยังแม่เนี่ย บัดนั้นเพิ่นก็สิเป็น บันไดลงเล่นน้ำเล่นหยังตามฤดูกาลของเพิ่นเนาะครับเนาะ หลังจากเล่นน้ำเล่นหยังแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาจำศีล จำศีลจำวัดจำหยังอยู่หม้องประดิษฐานของเพิ่นอยู่หม้องนี้ล่ะครับเด้อ ก็ หลังจากนั้นก็สิมี สถานที่เพิ่นอยู่ที่เหลืออยู่นี่นะครับเนาะ ซึ่งมันติดแม่น้ำชีเด้อครับเด้อวัดเพิ่นอยู่นี่ เนี่ยเป็นแม่น้ำชีที่เพิ่นว่าเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุด ของประเทศไทยเลยล่ะครับ ต้นกำเนิดนี่ก็มาจาก ชัยภูมิครับ เป็นความยาวระยะจากชัยภูมิถึงไปบรรจบแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงเด้อครับเด้อ เป็นว่า หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโล ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งอยู่หน้าวัดบ้านแจ้งครับผม ซึ่งข้างๆนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอ่อเป็นตลิ่งครับ เป็นพนัง แบบกันมันสุดมันหยังนะครับเนาะน้ำหนาน้ำหนาหยังมามันหลากน้ำไหลแห้งเพิ่นสิเฮ็ดเป็นพนังกันกันมันสุดมันหยังลงครับ อืมเป็นแม่น้ำตอนนี้น้ำก็สิบ่ค่อยไหลแห้งปานใดดอกครับมันหน้าแล้งเนาะเนี่ยอนาคตเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวนหย่อมสวนสาธารณะอยู่หน้าวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตของเฮานะครับเนาะบรรยากาศครับยามมื้อเช้าสดชื่นสดชื่นหายใจแบบสบายปอดเลยครับเด้อ